ด้วย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตอนตื่นมาตอนเช้านะเป็นเวลา 7:30 แล้วนะครับ 7 โมงจะ8 โมงนะครับวันนี้ครับผมจะมาถ่ายคลิปไปเตะบอลที่ด่านรถบ้านเกิดผมนะครับก็ผมมีคิวเตะตอนเย็นวันนี้ผมก็จะพาทีมไปเดินสายที่อำเภอด่านขุนทดนะครับก็รอดูว่าทีมผมจะเตะเป็นยังไงครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดแชร์กับ ผมนะครับโอเคครับไปอย่าไปดูนะครับแต่อย่างแรกเลยต้องเดินทางไปด่านขุนทดกันครับเพราะว่าใช้เวลาเดินประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงได้ไปอย่าเราไปเดินทางมาแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูนักบอลก่อนดีกว่าว่ามีใครมาบ้างนะครับไปนี่ครับนักบอลผมมา2 คนได้เองชื่ออะไร
สวัสดีครับบอลครับ
อันนี้มาจากไหนมาจากไหนครับ
มาจากอุบลครับ
อุบลนะชื่ออะไร
ผมฟิวครับมาจากอุบลครับ
อ๋ออุบลคู่เลยเหรอเคยไปด่านขุนทดไหม เองเคยไปไหมเคยอยู่ใช่โอ้ยเคยไปทั้งคู่นะก็ตอนนี้นักบอลผมมา2 คนอยู่เลยไอ้ที่เหลือยังไม่มาเลยนะผมนัดออก8 โมงนะอย่ารู้ใครมาแล้วนี่ครับนักบอลผมมาอีก2 คนแล้วคนนี้ไปเตะกับผมบอยอันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยิมครับ
มาจากไหนครับ
มาจากบางปูครับ
บางปูนะครับอันนี้สวัสดีครับโอ๊ตนี่ชื่อโอ๊ตนะครับอันนี้เคยไปเตะผมแล้วที่หนึ่งด่านทดเดี๋ยวรอดูนักบอลยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบนี่ครับมาดูรถก่อนดีกว่านี่ครับวันนี้ผมใช้รถตู้คันนี้นะที่จะพาผมไปนะเฮียรู้จักกันกับผมเฮียผมรู้บอกเฮียครับผมไปเตะบอลอยู่ต่างจังหวัดเฮียเลยส่งรถตู้มาให้ผมขึ้นอย่างดีเลยรถตู้โคตรไทยอ่ะโคตรหรูอ่ะสวัสดีครับพี่คนขับครับสวัสดีครับผมเฮียไอโคตรหรูเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเฮียไอดูเพราะเฮียไอนี่สนิทกับผมเพราะว่าแกเป็นทีมฟุตบอลเหมือนกันหล่อซีเฮงนะครับทีมของเฮียเขามีทีมอีกทีมหนึ่งคือรักเมียเหมือนที่เฮียรักนะอันนี้แกส่งรถตู้มาให้นักบอลผมนางโคตรหรูเลยนะโอเคพี่อันนี้รถตู้นี้หล่อซีเฮง VPI เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ดูกว่าถ้าเกิดใครอยากใช้รถตู้ดีๆแบบหรูๆแบบนี้นะก็สามารถไปดูได้ที่เพจเลยผมปักหมุดเพจไว้ให้แต่ดีจริงอันนี้เฮียเพิ่งมันน่าจะเพิ่งมาทำนะธุรกิจนะอย่าแนะนำแกนิดหนึ่งนะแกคือโรงน้ำแข็งใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยนะหล่อซีเฮงนะโอเคก็เดี๋ยวรอนักเตะผมก่อนตอนนี้นักเตะผมก็มาครบเรียบร้อยแล้วนะเอฟนี่มาสายมากเลยนี่มาทีหลังสายมากเลยเอฟมึงเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะขึ้นรถน่าจะไปเจอกันที่โคราชเลยครับไป ตอนนี้ครับผมก็ถึงโคราชเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมมาพักบ้านพี่สาวผมนี่พี่สาวผมอ้วนเลยพี่สาวผม ขายน้ำปั่นด้วยนะนี่ พี่สาวผมขายน้ำปั่นผมเลยพานักฟุตบอลมากินน้ำปั่นก่อนน้ำปั่นจะอร่อยแค่ไหนนี่อันนี้ไม่รู้ว่าคลิปเตะบอลหรือเมื่อคลิปมาเที่ยวโคราชนะโอเคไปดูกันครับโอเค ตอนนี้ครับก็จะถึงเวลาเตะแล้วนะตอนนี้ก็เตรียมตัวนักเตะก็เตรียมตัวแล้วเราดูชุดออกมาโคตรเท่นะนี่ครับนักเตะผมมาชุดหนึ่งครับนี่ครับมาจาก
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรนะนี่เดินทางมาจากกำแพงเพชรมากี่คนนี่คนนี้ประตู
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์นะมาจากไหน
กำแพงเพชรครับ
นะอุ้ยเสื้อสวยเสื้อสวยดูเสื้อดูเสื้อ นี่นะโอ้ไรเนี่ยครับเท่มาก นี่เป็นประตูมือหนึ่งนี่ประตูมือสองเราครับ
พี่อาร์มครับ
พี่อาร์มนะไอ้แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนแล้ววะไอทีไปไหนวะ ไอทีไปเข้าห้องน้ำได้แล้วอีกคนหนึ่งมาจากกำแพงเพชรมา4 คนนะรอดูว่าจะเป็นไงแต่เสื้อโคตรสวยเลยดู โค้ดไลท์นะสุดยอดมากตอนนี้ครับมืดแล้วพวกผมยังไม่ได้แข่งสักนัดเลยนะรอต่อไปต่อคู่นี้แหละคู่นี้ก็ครึ่งแรกยังไม่จบเลยไม่รู้จะเป็นไงนะแต่ไฟมืดตืดตื่นเลยอันนี้มือกล้องไอโฟนน้ำเลยแจ้งนะเดี๋ยวประมาณ5 นาทีนะก็สั่งนักเตะวิ่งไปกับ5 รอบเอาเหงื่อหน่อยเพราะมันเตะดึกครับอันนี้วอร์มประตู นี่คือวอร์มประตูนิดนึง นิ่ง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  เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป โอ้ยจาน เอาใหม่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  ไปลองได้ ลองได้ เอาใหม่ไม่ปล่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัวดิ ดี ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยนะดี ดี ดูแขนด้วยแทนเพื่อนแทนเพื่อน
ขวาเติมเร็วขวาวิ่งนะ ขวาวิ่งนะ เข้าแล้ว
สวย ดี ไม่ผ่อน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 ไปตายโอ้โห ตานไปไปแล้วมึงรู้ตัวนี้กูไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเยียงซ้าย ไป
เข้า
2-0 ยอด จิ้มไปได้จิ้มไปได้ง่าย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 
เข้า
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเร็วสวยทีเดียว นี่โอ้จานยืนหน่อย
จานมือจานโอเคครับ
จานเจมหน่อยจานไว้เหลืองสวย เด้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 
หลังเขาไม่ทันแล้ว แทงนั้น
เปลี่ยนแทนตำแหน่งไปลองได้ ไม่เป็นไรสวย
ตอนแรกมันเราเหมือนเล่นกลางเล่น เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยอย่ามือดิ
อย่ามือดิอย่ามือดิ
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เฮ้ย
ระวังระวัง ไม่เสียนะตรงกลางคนหนึ่ง ไปเล่นต่อเล่นต่อ
ไป ให้น้องได้ให้น้องได้
ฝากก่อนนนท์ไม่เหนื่อยระวังระวัง save ตัวเองด้วย จาน
เฮ้ยจานเฮ้ยเข้าดันยังไงจาน
จานจานจานเฮ้ย
ระวังนะ เฮ้ยจานระวังระวังระวัง ตายได้ใต้
โอ้โหเย็ดแหม
ไม่เป็นไร รถทันรถทัน
เฮ้ยทัน
รถทัน เออเท่
เออ
ระวัง
ขึ้น โอ้โห เฮ้ย เฮียยิ้มแก้เขินอีก
ตามดิมาตามโอ้
จาน
โอ้จาน
จาน
เฮ้ย
ยืนไหนอะ
โอ้โห เอาใหม่เลยสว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 ย
เอานะเอาให้ได้นะให้ได้นะ
เ
เรียบร้อย
ก็บมา
นี่ฮะ
เก็บมา เย้ไม่ปล่อยสวยสวย
แต่ ปัดตานทีมนี่
ไปแล้วสามแล้วปล่อย
มีโอกาสฮะแต่จังหวะจบมันจบไม่ได้ฮะ
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
โอ้พอจบไม่ได้ก็โดนสวนฮะแล้วก็
จะยิงเป็นโหลเลยเหรอ
ภาษาฟุตบอล
จะยิงเป็นโหลเลย
ด้วย เกมที่มัน ลันฮะ ลันมา
ขออนุญาตนะคะ
เช้าตรงนี้
ชนะเท่าไหร่นะ5-0นะ5นะ
5 หรือ 6
ผมว่าประมาณ5หรือ6ลูกเนี่ยผมว่าไม่นานนะโอเคก็อย่าไปดูแมตช์ต่อไปครับตอนนี้ครับก็จะเตะแมตช์ที่2นะก็เป็นคู่สุดท้ายเลยเพราะว่ามันดึกแล้วครับดูคนดูนี่ก็วอร์มลงเล่นนะครับโอเคก็รอดูว่าแมตช์ที่2จะเป็นยังไงครับ
1 2 3 คิกออฟเชิญ ซ้ายทะลวงไส้
ดันออกแล้ว
โอเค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 นะบอลมันโค้งมันโค้งไอ้โจดำไอ้โจดำบอลมันโค้งเว้ย
ไอเอฟอยู่นี่ไอโต้อยู่นี่เรียบร้อยแล้วปั่นนี่ปั่นเข้ามันปั่นเตะมุมเข้าเลย
เอาละจังหวะ โยก แล้วเยกเข้ามา
เออ
แล้วจังหวะที่ไปโอ้แล้วเอาตัวรอดได้อยู่ที่ใครอยู่ที่นี่ฮะโค้ชนายเพิ่มขุนทศ
โอ้โหตัด
แล้วเสียบอลแล้ว กลับมาฟาวที่จุดเกิดเหตุจุดแรกฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บอลเอาใหม่ไปเลย เดี๋ยว
โอ้โห
ไป
บอลไม่เช็คเท้าเลยอาราจังหวะโต้กลับมาจับแล้วก็จับแล้วขวางแล้วขวางเอาละหัวทุกทีแล้วมีสกอร์เอาแล้วจะบี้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 ไปขวาเยี่ยม
คนเดียวคนเดียว
ไอ้เสาเฮ้ยยังอยู่
เดี๋ยวสวยสวยสวย
โอ้โห
ใส่ได้วิ่งได้วัดได้วัดได้วัดได้ไปแล้ว
จังหวะนี้มันใส่ใจบอกนี่บอกเลยว่าของแท้ของแท้ของแท้
ไปแล้ว สวย ไปแล้วเด็กกูไปแล้วไปแล้ว
อาระบิดระบายตีแท้แล้วก็แท้แล้วเรียบ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ที่ โอ้นี่มันเข้ามาไม่เว้ยแต่มันเล่นแบบโอ้
เฮ้ยแบกเอ้ ย ไอ้เหี้ยเอาไป
ใครจะบอกว่าบ้ามันก็บ้าได้ แล้วเก็บจังหวะสอง ของเรียบ
โอ้ย
จะไปไม่ผ่านแล้วเก็บได้ของเฮลสุดารัตน์โคราชแล้วเรือไอ้รตีบอลไปที่เจ้าเครียดโอ้โห
สวย
แล้วไม่มีตาเฮ
สวย
เอาละโยกเข้ามาแล้วตีซ้าย้
โอ ย
สุภาพสิริ สิทธิเมธาโภคินนะ นายกเท
เอิ้น
ศบาลตำบลหนองกราดฮะ ผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่สลักสี
โอ้
ยังอยู่ นี่ฮะโค้ชนายเพิ่มคุณทศวิ จังหวะเก็บบอลลงให้ย้อนกลับมาด้วยหมายเลข 4ออกขวา ออกซ้าย แล้วก็ตีบอลไปโอ้ นี่ฮะ พอรอจังหวะทำไม่ได้โดนกระทำในการโต้กลับมาแล้วบิดออกมาที่เฮลสุรารัตน์บานพักแอนรีซอร์โอ้จังหวะเคลียร์ที่บอลนะมาอยู่ที่เจ้าอานนท์เจ้าเขียนแล้วตีบอลไปที่ฝั่งขวาขวาว่าไงซ้ายว่ากันขวาไม่เติมซ้ายไม่แตกแล้วยังเซฟอยู่เอาอยู่ในเรื่องแล้วเชฟเรียบเอาละเว้ยมาโต้กลับมาแล้วชับแล้วก็ชับชับแล้วก็ชับชิงชับชิงชับเอาไปชับชิงชับชิงชับไม่เปลือกเอาเตะไม่ตะไฟอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดอย่าไปท้ออย่าไปพอแล้วก็ เพื่อนบาดเจ็บเพื่อนบาดเจ็บ
เดี๋ยวกี่นาทีแล้วจ้ะ
คุณทำอะไรแมนยูอ่ะ
น่าจะหมดแล้วค่ะใกล้ละ
เอาเหรอ แล้วก็เป็น action สุดท้ายฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆฮะ
เสมอ 0-0ครับเดี๋ยวรอจับฉลากไว้เข้าเป็นที่1ที่2ครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ต่อครับตอนนี้ครับพี่ชายผมวันนี้พี่ชายผมนะเตะบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วผมบนเอาไว้ถ้าเกิดชนะผมจะให้พี่ชายผมวิ่งอ้อมสนามนี้5รอบไปลูกจะกลับไปลูกวิ่งให้ถึงเด้อเร็วไปเร็วไปเร็ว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 5รอบเอ้ยอย่าแป๊บนึงให้พี่ชายวิ่งกัน5รอบแค่บน5รอบ
แล้วก็จบเกมฮะ
ไม่เป็นไร ไปแล้วอีก3รอบ สองรอบ ปิดแล้วปิดแล้ว พรุ่งนี้ มึงต้องมาดูด้วย โอเคป่ะ โอเคก็ครบแล้ว5 รอบก็อย่าเจอกันพรุ่งนี้ครับว่าพี่ชายผมจะได้วิ่งกี่รอบครับ วันต่อไปแล้วตอนนี้เราติดประมาณเที่ยง คู่ต่อไปนี้ครับคู่นี้ครึ่งหลังแล้วเดี๋ยวเราพวกเราก็ไปวอร์มกันดีกว่า เพื่อให้ร่างกายมันตื่นจากนอนโอเคครับไปดูกันครับ
เอาละที่เอาละเชิญใส่ขวา ตีแล้วของตีจากบางนาระพีบางแก้วผสมกับรัฐบาลมาอยู่ที่เตะขวาไม่ได้ฮะ เอาละครับ
เย่เย่เย่
โอ้โหหลุดออกหลังไปฮะ
หัวให้ได้หัวให้ได้
ข้างหน้ากูนี่ ไอ้โก้ในสนามมีกูรู้อยู่ฮะ ไอ้โก้มาก้าเอ้าที่หายกูเดาผิดอีกแล้ว เอาละลากมาของเจ้าเอิร์ธนะให้กับเจ้าพีท พีทให้กับ
เอ้ย
ไป ต่อต่อ ต่อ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 
บอกให้ตีนิดนึงเหรอโอ้โหโคตรมวยนะนี่เอสไอเอฟซีโคตรนายบอกตีตีตีเออใช่ดิติดติดติด
ว้าย ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มือดิเฮ้ย
เฮ้ยยกข้างบนมั้งดิ
เอาละตีกันไหมฮะของโค้ชนายเพื่อนรถ
โอ้ทัน
แล้วก็ฟาวเสียแล้วฮะขอโทษกันขอโทษกันโอเค
ระวังเขี่ยนะระวังเขี่ยนะ ระวังเขาเขี่ยนะ
โอ้โหไม่
ไป
โอ้โห
ไปไป
โค้ชนายเลยผ่านเกทีจังหวะสอง บอลที่
ยัดไป ยัดไป
โค้ชนายฮะ ไม่ได้ฮะ เดินเกมอาของเค
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ
ทีฝั่งขวา
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวขอโทษครับในจังหวะที่
เลยดีนะ
มาจังหวะฝั่งขวายังอยู่ในรายการเล่นแล้วก็
เอา
เรียบ อ๋อเอฟดี
บอลขวาวิ่งแล้วบอล
บอลบอลบอลหลังตัวหนึ่ง
ผมชอบเราไปเรียกน้องบอล
กลางเลยกลางตัวหนึ่งเว้ย
โอ้โห มาที่เค
แอน
อาศัยความสุดบอล ที่เร็วฮะ
ตามตาม
แกะเทปมาได้ฮะสำหรับเค ตีบอลมาโดนอาจังหวะผู้เล่นของแม่เสียแล้วตีบอล
ตีเอา
นี่นะคนร้ายไปไป
เดี๋ยว
ขึ้นช่วยขึ้นช่วยลุดเติมรับไป
เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยสายไม่มีใครตามเลยเฮ้ย
โอ้ย ตัวใหญ่จัดเขาก็อัดอย่างเดียวเลย
เอาละครับมาที่เคเคที่เรือมาซ้ายเอาละนะครับ เอาละมาที่โค้ชนายจังหวะเสียบอลที่เค เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าประตูล้มก่อน
ไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ย
โอ้ เปิดเกมนะ ที่ฝั่งซ้าย
เจอ 2-1 ตลอดเลย
เคฮะเป็นเล่นไปดีครับมาที่20ไปมาที่66โอ้โห
ดีเอ้ย
แล้วก็ไม่รู้ใจกันฮะ อยู่ที่การของ บอลของโค้ชนายฮะ แล้วของซ้ายได้เปรียบเล่นต่อไปผมยุทธเปิดเกมมาที่ฝั่งขวาสำหรับโค้ชนาย อยู่วันที่17โอ้จังหวะของซ้ายเข้ามาแล้วเสีย
มาเลย
โอ
บอลแล้วเค
้
เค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 โอ้โหมันไปเฉยเอาแล้วขอกันไปขอกันมาแล้วก็เสีย
ได้
บอลเสียแล้ว
เฮ้ย
ได้เพียง
ดีก่อนเราเล่นไหน
ฝ่ายจัดฮะ
ขวาได้ไหม ขวาเลย
ไอ้ปักไม่ลูกครับฉลากมาแล้วใช่ไหม เตรียมฉลากมาเลยโอเคนะ เดี๋ยวจบคู่นี้นะส่งตัวแทนมาเลยฮะ
เฮ้ยหลังเฮ้ยเฮ้ยหลังตัวหนึ่งเฮ้ย
เอาแล้วมาที่เค ยังอยู่ โอ้โหได้เฉยสิ ฟาวเสร็จแล้วโทษกัน ยิงก่อนไปที่ฝั่งขวา
ดีเออดี
กดดันนะเจ็บ โอ้ชีวิตเป็นของเรา โอ้ เรียบร้อยฮะจบแล้ว ที่เสมอนะ ไปมาที่โคตาแล้วก็พลิกแพงดู
หลบได้พี่ เดินมือ
ที่เคฮะโอ้คู่นี้มันจะจบ
เดิน
โอ้
ละบอลละบอล
เดินมาเลย
หลังเข้าพี่
หลังแรง
โอ
ตา
โทษกั้นนะขอโทษกัน เมื่อกี้อะไรบอก
ว้าย
สวยนะ
เดินเลย
ให้เก่งเรากันนะเดี๋ยวโกรธนะ เอาโทษกันโทษกันโอเค โทษกันครับหนู
ตัวใหญ่จัดเขาก็อัดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวใหม่เอาใหม่เฮ้ย
รูปไปที่
ไปยืนคู่ไหน
ที แมน
ไว้หนาคู่เลยไว้หนาคู่เลย
แล้วก็ไปบอกในเพจของ
ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย
ชมรมฟุตบอล ทำด้วยฮะ เดินแชร์กันไปแชร์กันมา เจ็บแต่ก็จะไปอยู่ที่
โอ๊ย
ดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
เดินกันเลย โอ้ย
ช่วงท้ายนาทีบา
เดี๋ยวหมดเลยเดี๋ยวขึ้นหมดเลย
เลื่อยมาแล้วเหลี่ยมนะเหลี่ยมข้างหลัง
ลองนะลองนะลองนะ เฮ้ยเกี่ยวไม่โดน
มาแล้วฮะ อยู่ในแดนของ TNK เราจะวางไป เกี่ยว แล้วก็เป็นแอคชั่นสุดท้าย โอ้ยใคร
ก็นี่นะครับผมไปส่งบอลเดินสายมานะก็มีแพ้ไม่ได้สมหวังไม่ได้แชมป์ไม่ได้อะไรเลยก็นั่นแหละอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับผมก็จะส่งบอลปีนี้ก็จะมีแค่ 2-3 รายการก็จะจบไปแล้วแล้วปีหน้าผมจะลุยทำเพจทีมฟุตบอลผมแบบเต็มร้อยเลยถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ผมก็สามารถเข้ามาเป็นได้นี่แมนโค้ดไลน์เนี่ยโค้ดไลน์ก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะแล้วก็มีหลายๆอย่างถ้าเกิดใครสนใจที่อยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในเพจหรือในอะไรก็สามารถติดต่อผมได้โอเคเกิดใครชอบใจคลิปเตะบอลแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์และอย่าลืมเชียร์ทีมฟุตบอลผมด้วยครับโค้ชนายยูไนเต็ดนะ